เราไปฟังบางช่วงบางตอนของคุณบุญทรงกับคุณณัฐวุฒิก่อนฮะ
สองแสนหก ไม่มีตัวเลขนะครับต้องเข้าใจตรงนี้ซะก่อน นะไม่มีตัวเลขเพราะฉะนั้นเอา สองแสนหก มาเทียบมาวัดมาเป็นเกณฑ์อะไรไม่ได้แม้แต่อย่างเดียวอันนี้ต้องเรียนยืนยันนะเพื่อให้เขาเกิดความเข้าใจ
คือเราจะลืมตัวเลขสองแสนหกทันทีถ้าถ้าท่านให้ตัวเลขใหม่มาค่ะ
ก็ก็เขียนไปได้เรื่อยๆ สองแสนหก แต่กราบเรียนว่ามันไม่มีที่มาที่ไปแล้วไม่มีใครสามารถอธิบายได้ว่า สองแสนหก มาจากไหนแล้วมาบอกว่า สองแสนหก ต่อปีเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้ดังนั้นขณะนี้ตัวเลขมันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดการที่จะไประบุชี้ชัดในเวลานี้ว่าขาดเงินไปเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่เนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะดำเนินการให้มันชัดเจนอย่างนั้นได้นะครับก็กราบเรียนยืนยันว่าอย่างไรเสียเนี่ยตัวเลขการขาดทุนจะไม่สูงไปกว่าที่ทาง ประมาณการของคณะอนุแล้วผมมั่นใจว่าจะต่ำกว่านั้นเยอะ
แค่ถามว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ขาดทุนไปเท่าไหร่ ถ้าบอกว่ามันมีประโยชน์ได้ทำไมตอบไม่ได้ว่ามันขาดทุนไปเท่าไหร่อะคะท่านทำไมมันยากนะคะ ตอนอนุมัติงบประมาณเห็นแบบง่ายจังเลยอะแค่ถามว่าขาดทุนเท่าไหร่เองทำไมโยนไปโยนมาต้องมานั่งกันตั้งสี่ห้าคนสี่ห้าท่านอะเป็นผู้ใช้เงินโดยตรงเป็นผู้เกี่ยวข้องกับโครงการโดยตรงทำไมตอบประชาชนไม่ได้อะคะ
โครงการมันยังไม่จบอะ จะให้บอกยังไงเนี่ยไม่เข้าใจ
แล้วจะให้บอกว่าเราโต้ว่าขาดทุนสองแสนหกแต่เราไม่มีตัวเลขมายืนยันกับทางประชาชนเหรอคะ
ก็ ถ้าวันพรุ่งนี้มีคนออกมาบอกว่าโครงการขาดทุนห้าแสนล้านทุกคนก็จะฟังอย่างนั้นหรือไม่
เพราะมีตัวเลขออกมาชัดเจนนะคะ แต่ทำไมทางเราไม่มีตัวเลขเลย
ไม่ใช่คือคือการกล่าวหานี่มันง่ายนะฮะทีนี้วิธีการทำงานเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันกระบวนการมันยังไม่จบสิ้น
ครับมันมีปัญหาเพราะตัวเลขที่กล่าวอ้างเนี่ยมันไม่ปรากฏในรายงานนะครับ คือมันไม่มีตัวเลขที่กล่าวอ้างเลยอย่างนี้ครับก็เลยเป็นปัญหา นะครับคือถ้าถ้า เปิดดูรายงานแล้วพบว่ามีการจิ้มคำนวณกันอะไรกันได้มันลงตัวเลขอย่างนั้นหมดก็โดยดุษฎี แต่ตอนนี้มันมีปัญหาก็คือหาตัวเลขนั้นไม่เจอว่ามันไปยังไงมายังไงนะครับเราก็เลย คิดว่ามันไม่สามารถที่จะตอบรับได้ทันทีแต่จะปฏิเสธก็ไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์ก็ต้องรอทางกขชเนี่ยได้พิจารณาแล้วก็เห็นชอบร่วมกันมาเท่านั้นนะครับ
ท่านคะใครเป็นเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในการพูดตัวเลขขาดทุนคะและเราจะรู้ได้เมื่อไหร่และเราจะปิดบัญชีเมื่อไหร่คะ
ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับการปิดบัญชีก็คือการระบายให้จบสิ้นซะก่อนนะครับถึงตอนนั้นเนี่ยจึงจะได้ตัวเลขที่แน่นอนนะครับเพราะอย่างนั้นเนี่ยการพูดอะไรออกไปเนี่ยมันใครจะมารับผิดชอบตัวเลขมันผิดมันถูก